สวัสดีครับวันนี้ ก็มาคุยกันถึงเรื่องงานซ่อมครับ ได้รับนาฬิกาจากลูกค้ารุ่น 3151 นะฮะ สิ่งที่มาก็คือตอนแรกเนี่ยไม่เดินก็ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนถ่านนะฮะเดี๋ยวยังไม่ได้เช็คเครื่อง ก็น่าจะเป็นแค่เครื่องแหละครับ แล้วก็ขอบ bezel หายเห็นไหมฮะขอบหาย กระจกมีปัญหา นะฮะมะยมนี่ผมถอดออกมาก็คือผมเช็คมะยมเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ลูกค้าต้องการ bezel ที่หายไป นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะเบิกของใหม่มันก็แพง นะครับเราก็จะมีของมือสอง bezel ที่จะใช้ก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะ bezel สวย กระจก bezel อยู่สีนี่ไม่มีปัญหา เรือนนี้ของผมเองครับของผมเองไม่มีปัญหาก็ เลาะอะไหล่ขาย เขาเรียกว่าสละชีพเพื่อชาติ เจ้าเรือนนี้ไม่ได้ถามลูกค้านะครับว่าเกิดจากอะไร มันหลุดหายไปได้ยังไง bezel เนี่ย น่าจะนะครับน่าจะอันนี้เดานะฮะเดา ก็คือ ในลักษณะของ bezel หลวมผมเคย แจ้งเสมอว่าวิธีทดสอบ bezel นะฮะ วิธีทดสอบคือถ้าเราทดสอบเนี่ยแล้วมันหลุดคามือ อันนั้นไม่เป็นไรมันยังอยู่มันซ่อมได้ไม่ต้องกลัว วิธี test ก็คือ นะฮะ เนี่ยครับสมมุติว่า bezel แบบนี้นะฮะให้จับเลยจับอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วกระตุกมันแรงๆเลยครับไม่ต้องกลัวถ้ามันจะหลุดเราก็ส่งมาติดเข้าไปเหมือนให้มันแน่นเหมือนเดิม เราจะได้รู้ แต่ถ้า เราไม่ test หรือ มันหลวมแล้วเราไม่ได้ใส่ใจมัน ก็คืออาจจะมีลักษณะเป็นเช่นนี้ก็คือมันหลุดโดยไม่รู้ตัว อันนี้ร่วงแล้วไม่มี ชิ้นส่วนมานะฮะหรือว่าอาจจะด้วยสาเหตุอื่นคือหักหรืออะไรก็ตาม ขอให้ส่งชิ้นส่วนมานะฮะถ้าไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะหลุดจะหัก เผื่อว่าเราจะใช้ชิ้นส่วนเดิมแก้ได้ ทีนี้ถ้าเบิก มันจะแพงนะฮะ bezel ใหม่ แล้วไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเราก็เลยหาเจ้ามือสองตัวนี้แหละมาทำให้ลูกค้าเดี๋ยวดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะฮะ การ test ทำเองได้เลยครับไม่ต้องส่งมาให้ผมดึงเองได้เลย อย่าดึงแรงถึงขั้นเลือดตกยางออก อย่าถึงขั้นเล็บฉีก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาคุยกัน เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ขอบหมุนได้นะครับเหมือนปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ถ้าไม่บอกก็จะไม่มีใครรู้หรอกครับว่า ขอบเบเซอร์มันเคยหลุดมานะฮะดึงได้เลยครับไม่หลุดนะฮะดึงได้เลย นะครับ ขอบเบเซอร์จริงๆแล้วที่ร้านอ่ะมันมีไม่กี่อันหรอก อันที่มีส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้นะฮะ เนี่ยฮะรุ่นขอบเบเซอร์รุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้แท้นะฮะเรือนนี้แท้ มันจะไม่มีการเซาะร่องเข้าไปที่ขอบเบเซอร์เพื่อที่จะลงสี มันจึงทำให้เจ้าสีพวกนี้หลุดง่ายกว่า พวกเบเซอร์ที่มีการเซาะร่องลักษณะนี้ นะเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาใช้ไปเรื่อยๆมันมีการถูไถเสียดสีกันบ่อยๆเข้ามันหลุด ตัวนี้หลุดแล้วไม่สามารถจะทำสีใหม่ได้ นะฮะขอบเบเซอร์ลักษณะนี้ไม่แนะนำให้ใช้ นะฮะ เรือนนี้ที่ได้มาก็คือมีคนเอามาซ่อมแหละแล้วมันไม่ยอมมาเอา ก็ไม่รู้จะทำไงกับมัน ตามแล้วตามอีกโทรมาไม่รู้กี่หนโทรมานะว่าเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา3 ปีแล้วยังไม่มาเอาเลย นะฮะก็เดี๋ยวจะเลาะเครื่องออก นะเราใช้ขอบเบเซอร์เป็นอันนี้คือ gen ใหม่เป็นอันนั้นเบเซอร์ gen เก่านี่ gen ใหม่ จะมีการซ่อร่องมีการเราสามารถจะซ่อมสีได้เกิดกรณีที่สีหลุดหรืออะไรก็ตามอยากจะแต้มสีให้เข้มขึ้น นะฮะ เจ้าเรือนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว สภาพเรียบร้อยสวยนะฮะกระจกเปลี่ยนใหม่นี่กำลังเช็คว่าลูกค้าจะติดฟิล์มหรือเปล่า เราก็มีเรื่องมาคุยกัน อีกเรื่องเล็กน้อย นะฮะ ก็มี ลูกค้าท่านหนึ่งให้ความไว้วางใจนะครับก็เอา เจ้าเรือนนี้มาให้ซ่อมนะครับอาการที่มาแรกเลยนะครับก็คือ มะยมติดมะยมคือ มันติดข้างในเลยขันไม่ออกพยายามที่จะเอา ครีมจับนะฮะเห็นมีร่องรอย อะไหล่เก่าก็ยังอยู่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น3โวลต์นะฮะ เป็น3โวลต์ไม่ใช่ 1.5 เพราะฉะนั้นฐานของเขาก็จะเป็น 1.5 3โวลต์ไม่ 1.5 ฐานของเขาก็จะเป็น3ลักษณะนี้เป็นเหรียญ2016นะครับ ฐานรุ่นนี้ไม่จำเป็นในการรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ฐานสวิตช์นะครับฐานญี่ปุ่นก็ได้ ยกเว้นฐานจีนอย่างเดียวนะฮะฐานจีนเรากลัวมันบวม ฐานญี่ปุ่นก็ได้ขอให้จำนวนโวลต์มันเท่ากันเป็นอันว่าใช้ได้คุณจะเอายี่ห้อไหนก็ได้ ต่างกันกับเจ้าเรือนนี้นะฮะกลุ่มนี้ใช้ 1.55 นะครับ 1.55 อ๋อเมื่อกี้ลืมให้ดูนะฮะว่า นาฬิกาที่ถูกถอด bezel ออกไปทำอะไรแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ 1.55 เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าอย่าใช้ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมี2แบบนะฮะ มี2แบบมี 1.5 กับ 1.55 เมื่อ ตัวถ่านของนาฬิกาของถ่านญี่ปุ่นเนี่ยมันหลุดออกจากแพ็คเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันคือ 1.5 หรือ 1.55 เนื่องจากว่ามันตี เครื่องหมายว่า 1.55 ไว้ที่ตัวแพ็คนะครับไม่ได้ตีไว้ที่ตัวถ่าน เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดปัญหาไปเลยก็คือไม่ใช้ถ่าน ญี่ปุ่นไปเลย ยกเว้นเจ้า3โวลต์3โวลต์ใช้ถ่านอะไรก็ได้นะฮะยกเว้นจีนเพราะจีนมันบวมมันแตกง่าย และไม่ใช้ถ่านปลอม ถ่านปลอมมีนะครับมีแต่อย่าให้ระบุยี่ห้อเลยว่ายี่ห้อไหนปลอมเยอะมากและปลอมเหมือนด้วย เหมือนจนน่ากลัวเลยแหละ อย่าว่าแต่ คนอื่นดูเลยผมยังดูไม่ออกเลยของแท้ของปลอมว่ามันเหมือนมาก มียี่ห้อหนึ่งแหละแต่ อย่าให้บอกเลย ทีนี้เราจะให้ดูมะยมที่เขาส่งมาให้นะครับ ตัวมะยมจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยฮะมัน อันนี้คือมะยมแท้เลยแต่เราใช้ไม่ได้เนื่องจากว่า เมื่อเราขันออกมาแล้วมันขาด เห็นฮะมะยมขาดออกจากแกนไขเลย เราไม่สามารถที่จะเข้าไปเชื่อมมันได้ เดี๋ยวให้ดูภาพขยายของตัวมะยมนะฮะ เห็นฮะมันขาดออกปกติมันจะมีแกนไขอยู่ตรงกลาง นะฮะ เราไม่สามารถเชื่อมมันได้เพราะว่าร่องในการเชื่อมมันเล็กมาก มันไม่มีอุปกรณ์ที่เข้าไปทำได้ เราก็เลยเก็บอะไหล่ทั้งหมดคืนให้ลูกค้า แล้วเราใช้มะยมทั่วไป มะยมเดิมของ Luminox คงจะหาไม่ได้แล้วล่ะเจ้ารุ่นนี้ ผมจนปัญญาจริงถ้าใครมีก็บอกด้วย ทีนี้มะยมทั่วไปที่เราเห็นในท้องตลาดมันจะเป็นสีเงิน สีเงินเงินแบบนี้เนี่ยสีเงินอย่างนี้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเอามาลมดำไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าลงเป็นสีเงิน มันจะดูขี้เหร่ไปเลย อันนี้งานรมดำนะฮะ ถ้าลูกค้าเขาชอบเขาพอใจเขาอาจจะรมทั้งเรือนก็ทำได้ นะฮะแต่ว่าการรมตัวนี้เนี่ยผมดูแล้ว มันจะต่างกับของเดิมนะฮะของบริษัทเนี่ย มันจะออกเงาดำเงาแต่อันนี้เป็นดำด้าน เท่าที่ดูก็ทนนะฮะก็ทน แต่ว่าระยะยาวไม่ทราบจริงๆไม่ทราบ มีเรื่องเล่าสำหรับเจ้านาฬิกาเรือนนี้ เจ้าตระกูล 3,000 ตัวนี้เป็นโลหะนะครับทั้งสายทั้งตัวเรือนรมดำ เรือนนี้ลูกค้ามาพบที่ร้านเลยและเอามาให้ดู ลูกค้าแจ้งว่า เดินไปเดินหาไม่เจอก็เจออยู่ร้านหนึ่งอย่าให้ระบุชื่อร้านเลยนะเดี๋ยวทะเลาะกัน อยู่ร้านใกล้ๆผมนี่แหละขาย Luminox ด้วย แกก็เอาเรือนนี้ไปให้ดูว่า ซ่อมได้หรือเปล่า คนขายแจ้งทันทีเลยโอ้ยอย่าไปซ่อมเลยซื้อใหม่เถอะเนี่ยมันตัวเนี้ย Luminox มันปลอม ไม่รู้แกดูแกขาย Luminox แต่แกไม่มีความรู้ด้านนี้เลยอาจจะ รู้จักเฉพาะรุ่นใหม่ๆ รุ่นเก่าๆอาจจะไม่รู้เพราะรุ่นนี้ไม่เข้าเมืองไทยนะครับรุ่นนี้ไม่มีนะฮะ รุ่นนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นมีขายเคยเห็นอยู่แต่ไม่เคย ได้ซื้อมาขายเลย นะฮะตั้งแต่สมัย D1 เป็น ว่าจะไม่ ระบุแล้วว่าแต่เอเย่นเจ้าเก่า มาจนถึงเอเย่นเจ้าใหม่ก็ไม่เห็นตัวนี้นะฮะเราเห็นแต่ตัวที่เป็นคาร์บอน เจ้าคนขาย แจ้งกับลูกค้าว่ามันเป็นนาฬิกาปลอม ว่าไปนั่นเจ้าของโกรธใหญ่เลยบอกมันจะปลอมได้ยังไง แกซื้อมาตัวนี้แล้วนานมากก็ด้วยแกครอบครองตัวนี้มาก่อนที่นาฬิกาจะมีของปลอมเสียด้วยซ้ำไป นะฮะเรือนนี้ให้สังเกตนะครับเวลาเราสะท้อนมยมเห็นไหมฮะไม่ใช่ขอโทษ สะท้อนไฟสะท้อนนีออนมันจะออกเป็นเหลือบสีม่วง เราก็สงสัยว่าเจ้าเรือนเนี่ย มันเป็น เราก็เลยสงสัยว่าเจ้าเรือนเนี่ยมันเป็น sapphire หรือเปล่า ก็เลย test ด้วยเจ้าตัวนี้เลย ว่าเป็นจริงหรือไม่จริง ตอนนี้น่าจะถ่านอ่อนเดี๋ยวอาจจะต้องมีการเปลี่ยนถ่านนิดหน่อย ถ่านอ่อนแล้วล่ะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่านแป๊บหนึ่ง อ๋อได้ละไม่อ่อนนะฮะ เราจะเปิดที่2ขีดนะครับ แล้วเรา test เจ้าตัวนี้เลย นะฮะ แตะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ sapphire ครับเรือนนี้ เดี๋ยวนะฮะมันไม่ค่อยชัดโฟกัสมันผิด โอ้ย ทำไมโทรศัพท์ไม่โฟกัส ลองดูนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรือนนี้ sapphire นะฮะเรือนนี้ sapphire แสดงทำให้เรารู้ถึงว่าในอดีต รุ่นเก่าๆเนี่ยใช้วัสดุดีแต่ในหน้าปัจจุบันเจ้าเรือนนี้ที่เป็นคาร์บอน ไม่ว่าเป็นก็เจอตัวโลหะหลายเรือนนะฮะที่เป็นตัวโลหะสีเงินเนี่ย มันก็เป็นกระจก hardlead ธรรมดาก็กระจกธรรมดาเนี่ยไม่ได้ hardlead อะไรหรอก นะทำให้เรารู้ว่า วัสดุอดีตของ Luminox ใช้วัสดุดีเลยล่ะ เป็น sapphire ทีนี้ว่ากัน ถึงเจ้าร้านค้าที่บอกว่าของแกเนี่ยเป็นของปลอม แกไม่พูดแบบไม่รักษาน้ำใจเลยนะ แกไม่บอกว่าของเทียมของก๊อปปี้ของ อิมิเกรอะไรประมาณอย่างนี้ไม่พูดเลยก็บอกปลอม อย่าไปซ่อมเลยไม่คุ้ม ก็คงอยากจะให้ซื้อใหม่ คือเมื่อดูเจ้าเรือนนี้ว่าปลอม ก็ไม่น่าจะมีความสามารถในการซ่อม นะฮะแต่เจ้าเรือนนี้ซ่อมผมซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ลมดำก็คือลมอาจจะไม่สวยเท่าของเดิม นะแต่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนมะยมทิ้งเลยนะฮะ แล้วไม่สามารถหามะยมแท้ให้ได้ก็ เอาใกล้เคียง แล้วก็ลมให้เหมือนดำให้เหมือนเดิมมากที่สุด นะเราจะไม่ พยายาม ทำให้มัน original ใกล้เคียง original มากที่สุดเท่าที่จำเป็น ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้ได้ของแท้ๆเลยแต่มันไม่ได้มันหาไม่ได้ ก็ยกเว้นว่ามีใครมาขายอะไรตัวนี้แหละผมก็จะเลาะให้มันเหมือนตัวนี้ เลาะให้มันเป็นลักษณะนี้ เลาะขาย ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้ว นะครับวันนี้เราคุยกันยามว่าง ก็ ใครมี Luminox ที่ประสบอุบัติเหตุมีปัญหาอะไรก็ส่งมาได้ครับ ไม่มีปัญหามันจริงๆแล้วมันซ่อมได้ทุกกรณีแหละเพียงแต่ว่า แต่ละกรณีใช้อะไรอะไร ขั้นแรกเลยจะใช้มือหนึ่ง ของแท้ถ้าลูกค้าติดขัดก็มือสองของแท้ ถ้ามันติดขัดเรื่องไม่มีหาอะไรไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะใช้อะไรทดแทนอะไรอะไร เทียมอะไรปลอมอะไรเก๊นั่นแหละ เรียกง่ายๆ อาจจะใช้แบบนั้นก็ได้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆไม่อย่างนั้นนาฬิกา เรือนนั้นมันก็จะต้องนอนสงบนิ่งอยู่ในกล่อง ทำอะไรไม่ได้ทำให้สูญเสียเปล่าๆนะครับเอาเราทำเท่าที่จำเป็นจริงๆนะครับก็คงจะจบ เคสแต่เพียงเท่านี้นะฮะช่วงนี้จะทำเฉพาะ Luminox เยอะมาก เนื่องจากว่าไม่มีตัวอย่างอะไรไม่มีตัวอย่างอะไรเลยมาให้ทำคลิปยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็ขอให้ใช้ Luminox อย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ